ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางปริญญารัตน์ ช่วยบำรุง อายุ 40 ปี พิการทางการเคลื่อนไหว อยู่บ้านเลขที่ 195 หมู่ 10 ตำบลหนองช้างแล่น อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง ดิฉันได้รับสิทธิ์การจ้างงานมาตรา 35 วรรค 7 การประกอบอาชีพอิสระ โครงการต่อยอดกิจการร้านกาแฟ ดิฉันได้รับทุนอาชีพจากบริษัท NSK Spring ประเทศไทยจำกัด เป็นจำนวนเงิน 114,245 บาท หลังจากที่ดิฉันได้รับเงินสนับสนุนอาชีพงวดที่ 1 และงวดที่ 2 ดิฉันได้ทำการจัดซื้อเครื่องชงกาแฟ จัดซื้อตู้แช่เค้ก จัดซื้อตู้อบขนม จัดซื้อเครื่องตีแป้ง จัดซื้ออุปกรณ์ทำคุกกี้ จัดซื้อวัตถุดิบในการชงชากาแฟและน้ำต่างๆ จัดซื้อวัตถุดิบในการทำขนม เป็นที่เรียบร้อยตามโครงการที่ได้วางไว้ค่ะ ค่ะ ดิฉันขออนุญาตพาเดินชมร้านกาแฟนะคะ ค่ะ หลังจากที่ ค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะดิฉันเนี่ยมีเครื่องชงกาแฟอยู่ตัวเล็กนะคะ มีเครื่องชงกาแฟอยู่ตัวเดียวนะคะเวลาที่ลูกค้าสั่งออเดอร์เข้ามาหลาย ๆ แก้วในครั้งเดียวนะคะเช่น สั่งชาเย็นชาเขียวหรือว่าชามะนาวหรือว่ากาแฟนะคะ ดิฉันก็จะต้องใช้เวลาในการชงกาแฟนะคะ ค่อนข้างที่จะมากนะคะ ค่ะ และตอนนี้นะคะหลังจากที่ดิฉันได้ซื้อเครื่องชงกาแฟตัวใหม่นะคะ แล้วก็ตัวใหญ่กว่าเดิมนะคะทำให้การทำงานของดิฉันเนี่ยสะดวกรวดเร็วมากขึ้นนะคะ เพราะว่าดิฉันสามารถชงทีละสองแก้วได้พร้อมๆกันนะคะทำให้ลูกค้าเกิดความประทับใจมากขึ้นนะคะ ค่ะสำหรับตู้แช่เค้กนะคะ ตู้แช่เค้กอันนี้เป็นตู้โชว์นะคะ จะเป็นตู้โชว์ทั้งสี่ด้านนะคะ ค่ะแต่ก่อนหน้านี้นะคะดิฉันจะแช่เค้กเอาไว้ในตู้เย็นอันนี้นะคะ ระหว่างตู้เย็นสองใบนี้ความเย็นก็จะแตกต่างกันนะคะ แต่ก่อนเวลาที่ลูกค้ามานะคะ ดิฉันก็จะต้องแจ้งลูกค้า หรือไม่ก็จะต้อง ติดรายการขนมเอาไว้นะคะ ว่าวันนี้ทางร้านของเรามีขนมอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือแช่ไว้ในตู้แช่ใบนี้ แล้วก็ลูกค้าก็สามารถที่จะสั่งน้ำแล้วก็สั่งขนมพร้อมกันไปเลย โดยที่เราไม่ต้องแจ้งนะคะ ว่าวันนี้ทางร้านมีขนมอะไรบ้างนะคะ ค่ะ สำหรับร้านกาแฟของเรานะคะ ขนมที่เราทำก็จะมี เค้กใบเตยมะพร้าวอ่อนนะคะ เค้กใบเตยฝอยทอง เค้กกล้วยหอมนะคะ แล้วก็พวกช็อกโกแลตก็จะเป็นช็อกโกแลตหน้านิ่มนะคะ เป็นบราวนี่นะคะ ค่ะสำหรับการตอบรับของลูกค้า นะคะ ดิฉันมองว่าเป็นการตอบรับที่ค่อนข้างดีนะคะ เพราะว่าลูกค้าที่มาแล้วเขาก็จะ มาใช้บริการในครั้งต่อไปนะคะสำหรับขนมก็ลูกค้าที่สั่งไป สั่งทานที่ร้านนะคะ แล้วก็สั่งกลับไปทานต่อที่บ้านนะคะ เอาไปฝากญาติญาติเวลาที่มีงานต่างๆนะคะพาไปต่างจังหวัดค่ะ แล้วก็ เวลาที่กลับมาซื้อซ้ำนะคะ ก็จะเพิ่มปริมาณในการสั่งออเดอร์มากขึ้นนะคะ แล้วก็แนะนำเพื่อนๆชวนเพื่อนๆมาทานที่ร้านนะคะ ส่วนชุมชนนะคะ ชุมชนองค์กรคนพิการต่างๆ หรือว่าโรงพยาบาลหรือไม่ก็บริษัทแถวๆบ้านนะคะ ก็ ดิฉันก็ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่าทุกครั้งที่มีการประชุมนะคะ ทางชุมชนหรือว่าองค์กรต่างๆ ก็จะสั่งขนมของดิฉันนะคะ เอาไปจัดเบรกนะคะ ค่ะ แล้วก็มีคำติจากลูกค้านะคะว่าร้านของเรา แคบเกินไปนะคะ มีที่นั่งน้อย เวลาที่ลูกค้าพาเพื่อนๆมานั้นนะคะ ไม่สามารถที่จะนั่งรวมกลุ่มกันได้นะคะ จะต้องแยกกันนั่งนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำ ของทางร้านก็ไม่ได้อยู่ในบริเวณของร้านกาแฟนะคะ อยู่บริเวณของบ้านนะคะค่ะดิฉันเองก็เห็นด้วยกับทางลูกค้านะคะ ว่า ทางร้านเราควรที่จะมีที่นั่งเยอะกว่านี้นะคะค่ะดิฉันก็เลยได้ทำการนะคะ ต่อเติมบริเวณข้างหลังนะคะ ต่อเติมบริเวณข้างหลัง เพื่อที่จะ ใช้บริเวณในส่วนของห้องอันนี้ค่ะ ในห้องในส่วนตรงนี้ใช้เป็นจัดให้เป็นที่นั่งของลูกค้าหมดเลยอะค่ะ แล้วก็ส่วนชงกาแฟนี้เราจะไปใช้บริเวณด้านหลังในส่วนที่เรากำลังต่อเติมอยู่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะพาไปชมบริเวณที่ต่อเติมทางด้านหลังนะคะ ค่ะ อันนี้จะเป็นบริเวณที่เราต่อเติมด้านหลังนะคะอันนี้เราจะใช้เพื่อชงกาแฟนะคะ แล้วก็เก็บ ตู้เย็น ใบที่เป็นตู้เย็นนะคะ แล้วก็ไว้ในนี้แล้วก็อุปกรณ์ทุกอย่างก็จะอยู่ในนี้หมดเลยอะค่ะ ส่วนข้างในนู้นก็จะเป็นที่นั่งสำหรับ ให้ลูกค้านั่งอย่างเดียวนะคะ ค่ะเดี๋ยวดิฉันจะพาไปชม ตู้อบขนมเค้กนะคะ แล้วก็ เครื่องตีแป้งนะคะ ในห้องที่ทำขนมค่ะ เรามาชมห้องทำขนมกันต่อนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นเครื่องตีแป้ง ตัวใหม่นะคะ เครื่องตีแป้งตัวนี้ข้อดีของมันก็คือ มันจะตีแป้งได้ขนาดเยอะกว่าตัวเล็กที่ใช้อยู่นะคะ เวลาที่ลูกค้าสั่งออเดอร์เข้ามาเยอะๆ ตัวนี้จะช่วยให้งานที่ทำนี่สะดวกและก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตู้อบกันนะคะ ค่ะ ตู้อบตัวนี้นะคะ เป็นตู้อบแก๊สนะคะ เวลาที่ลูกค้าสั่งปริมาณไม่มากนะคะ ก็จะใช้ตู้อบ ตัวนี้นะคะ เพราะว่าตู้อบตัวนี้จะอบอยู่ได้ที่ปริมาณ2ถาดนะคะ ครั้งละ2ถาดค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าสั่งเยอะ ลูกค้าสั่งเยอะก็จะอบพร้อมกันทีเดียวทั้งสองตัวเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้ อบได้ครั้งละ4ถาดนะคะ ถ้าลูกค้าสั่งเยอะก็จะอบได้เวลาที่ทำขนมหลาย ๆ อย่างก็จะอบได้กันในทีเดียวพร้อมกันเลยนะคะ ค่ะ ทุกอย่างก็ดูเหมือนว่าจะ ไปได้ดีนะคะ เพียงแต่ว่า 2-3 วันที่ผ่านมานี้ สถานการณ์โควิดในหมู่บ้านระบาดอย่างหนักเลยนะคะ มีผู้ติดเชื้อตอนนี้อยู่ที่ 20 กว่าคนแล้วค่ะ ที่เหลือก็ต้องไปกักตัวอยู่ที่โรงแรมกันหมดเลย ทำให้ตอนนี้ในหมู่บ้านนะคะแทบจะไม่มี คนอยู่บ้านกันเลยอะค่ะ ทำให้รายได้ของทางร้านก็ลดลงไปด้วยนะคะ ค่ะ แต่ว่ายังไงดิฉันก็ยังคงเชื่อมั่นว่าสถานการณ์ทุกอย่างจะคลี่คลายลงแล้วก็กลับมา เป็นสถานการณ์ที่ดีได้เหมือนเดิมนะคะ ค่ะ ดิฉันขอขอบพระคุณนะคะ บริษัท NSK Spring ประเทศไทยจำกัดนะคะ ขอขอบพระคุณมูลนิธิ นวัตกรรมทางสังคมนะคะ ที่ได้ให้โอกาสคนพิการได้แสดงศักยภาพที่ตัวเองมีอยู่ ได้ช่วยให้ครอบครัวของคนพิการและตัวของคนพิการเองมีชีวิตมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะ ค่ะ ดิฉันขอขอบพระคุณมากค่ะ